อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ เอฟ ซี แฟนช่องนะครับวันนี้เรา มาตามกันต่อเลยนะครับหลังจากงวดที่แล้วนะครับปู่สารคามนะครับที่ ไปนั่งที่ต้นค้อนะครับได้ตัวเลขมาเต็มๆนะครับแล้วก็เข้าเต็มๆ คือหกสี่ สี่หกนะครับ งวดนี้เราก็ไม่พลาดนะครับที่จะตาม ให้กับ เอฟ ซี แฟนช่องนะครับสำหรับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับ งวดวันที่สิบหก ได้หกสี่ นะครับ ก็เข้านะครับสี่หกนะครับ งวดนี้เราไปตามกันต่อเลยนะครับว่า จะได้ตัวไหนนะครับงวดนี้แอดต้องรีบมาให้เร็วที่สุดเลยนะครับเพราะว่าอยากได้ตัวเลขให้กับ เอฟ ซี แฟนช่อง เดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันเลยครับ อนาจะอยู่ กลางป่าหมองเก้าครับ เดี๋ยวหลงเดี๋ยวหลง เดี๋ยวตามไปดูด้วยกันเลยนะครับไปดูด้วยกันเลย วันนี้จะได้ตัวเลขตัวไหนนะครับ นี่นะครับทาง เป็นป่าช้าเก่านะครับที่เคยมา ถ่ายทำให้กับ เอฟ ซี แฟนช่องดูในงวด วันที่สิบหกที่ผ่านมานะครับสิบหกพฤศจิกาที่ผ่านมา เที่ยวนี้เรามา หาตัวเลขงวดวันที่หนึ่งธันวานะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับตามไปดูกันเลยครับ ทีมงานมาครบนะครับทีมงานมาครบ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
นี่ครับทีมงาน หอบเสือหอบ อ่าเดี๋ยวไปดูกันนะครับจะได้ตัวเลขตัวไหน ซึ่งวันนี้ปู่น่าจะนั่ง ทางในอีกเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งงวดที่แล้วก็นั่งได้ นะครับ ตัวเลขมีอยู่แค่ สี่ชุดนะครับที่ได้งวดที่แล้วนะครับก็เข้า หกสี่สี่หกนะครับที่เข้า งวดนี้จะได้ตัวไหนเดี๋ยวเราไปลุ้นกัน ไปดูกันเลยครับ มาถึงแล้วนะครับทีมงาน ตัวนี้ก็คงจะปูเสือก่อนแหละครับ ปูเสือโอ้จอมปลวกขึ้นมาใหม่อีกนะครับ
โอ้
ต้นต้นต้นค้อนะครับเป็นต้นค้อต้นเดิมนะครับ
เบิ่ง ยูทูบ เดี๋ยวนี้ที่เต้นกำลังดังนะ
โอ้ที่แกนกำลังดังหรอเปล่าครับ
พี่พันหยอด
โอ้จอมจอมปลวกขึ้นมาใหม่
หยอดน้ำหน่อยดูหยอดยังไงโอ้จังแล้วนั่นนี่แหละ
ผมว่าผมมา
ต่อไปก็คงจะทำพิธีนะครับ เดี๋ยวรอดูไปด้วยกันนะครับ ครับใส่ใส่ลงไปหรอครับเงินห้างของปิงเนาะ
เดี๋ยวที่ทำเดี๋ยวต้องนั่งปุ่นแล้วนั่งสมาธิ
เรานั่งอยู่เรานั่งอยู่
นั่งหรือค่อยสิเฮ็ดที่หลัง
อ๋ เดี๋ยวปู่สินั่งสมาธิก่อนนะครับค่อยสิเฮ็ดน้ำมนต์
ได้หมดแล้วบ่
อีกเทื่อหนึงนะครับ
วันนี้แต่ว่าโยมสิว่าเอ้าหลวงปู่ไปนั่งเอาแล้วเหรอ
เอ่อมื้อนี้ มี มีธูปไอ้ไข่มานำนะครับก็สิจุดธูปไอ้ไข่เสี่ยงทายไปนำ
เออตรงนั้นนะคะเดี๋ยวว่าดิ เออวันไหนก็ได้เพราะว่า
นะครับ
ยูทูบ เข้ามาเหรอสิเนี่ย
มามันดีหมดทุกวัน
ใส่เท่าไหร่เดี๋ยวเนาะขอเด้อขอใส่เด้อ
ขออนุญาตไม่ไม่ถ่ายเห็นปูนะ
อย่าอย่าว่ากันเด้ออันปวกเอ้ยก็ยากปวก มันมีหมูจุด นี่ล่ะอาศัยนำกันล่ะเพิ่งฟ้าอาศัยกัน
ยาสะเอ็นบ่ปู่
ยาใส่เอ็นเพิ่น
ยาสะเอ็น
ยาใส่เอ็นเพิ่นมรณภาพเพิ่นก็เลยอยู่คุ้มนี่แหม
อืม
โอ้
เป็นเป็นเจ้าที่อยู่นี่เป็นงูใหญ่ก็เป็นโอ้ยสมัยตะกี้นี่ พุ่นแล้วบัก ขี่รถสามล้อมาส่งบ้านน้องแต่นี่กับขากลับนี่ขึ้นรถน้ำเพิ่นไว้ จนว่าอยากมา
คือคือใหญ่ขึ้นเยอะเธอปู่
รถอันรถ โอ้ยใหญ่ขึ้นตัวขึ้นเรื่อยๆดิ
โอ้ปวกนี่เฮ็ดขึ้นมาอีกเด้
นะโมตุสัมมาสัมพุทธัสสะ กุสันโทโกนะโกนะสัพพะโสโย
ขอปู่เสียงดังก็ได้ครับ
เด้อบัด อาเซียนเด้อบ่สิมานางเอาไข่ส่ง คนกับสั่งกับอ่อนซ่อนทีวีเฮ้ย
หมดซ่อนถิ่นอีสาน
อ่อนซ่อน
สองคนกับสร้างของซ่อนถิ่นอีสาน
อ่อนอ่อนซ่อนอ่อนซ่อน
ทินอีสาน
ทินอีสาน
คุมทรัพย์พญานาค
ผมทรัพย์พญานาคครับ
บ่าวอีสานทิดแก่น
บ่าวอีสานที่เจียนเด้อมาเป็นเพิ่น
สี่ช่องจ้ะ
ให้เอฟซี ดังๆเลย ก็อยากถึงเลขของเราอยู่นี่แหละ ใช่ละ
ต้องมาเอากับปู่เด้อนะครับ
ตามมาพระสุมริวิภูมานโมตามาพระสุมริวิภูมานโมตามาพระสุริโม ตามาพระสุมริวิภูมานโมตามาพระสุมริวิภูมานโมตามาพระสุริตามาพระสุริ สัตถุเด้อใครเอ้ยส่ง เฮ็ดบัตร
ครับครับ
แล้วจินั่งในเสื้อเทวดาสมันตาจักวาเรสุอัตระคสันตุเรวตามสันมังมุนีราสัสสะสุนันตุสกโมกรังสเคสเคสเคกาเมจรูเปคิริสีคิริสีคราตเตจันดริเควิมาเนดีเประเทจคาเมตรุวนาคหาเนอาราเมวัตุมิเขเต ภุมมาจยันตุเรวาชาราชารวิสเมยกคันธปนาคามติสันตาสนิเกยังมุนิรวาจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสะวนคาโรยมรันตาธัมมสะวนคาโรยมรันตา ธัมมสะวนคาโรยมรันตาสาธุสาธุเราเทเทวะทั้งในที่ท่านที่พุ่มจะไปเขาเด้อย่า ใจเย็นหลวงปู่ย่าใจเย็นเด้อ คุ้มครองในป่านี่ให้โศกให้ลาภ ให้คิวคิวให้ ยูทูบเพิ่นมาไทยทำให้เพิ่นได้ไปเผยแพร่ให้ แอฟซีเพิ่นได้ถือได้โศกให้ลาภ ให้คนได้ กด ไลค์กดยังไงเพิ่นรู้ เพิ่นได้เงิน ยูทูบเพื่อนเนี่ยได้เงิน ยูทูบ มีรายได้เพิ่นว่า ทำงานไปไกล จากนี้ก็สิไปอุดรพุ่นล่ะ
จะได้มีเงินค่าน้ำมงน้ำมันเดินทางไทยธรรมญาติธรรมเด้อปู่เนาะ
เออ เออเออ นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตามมาพระสุมาริวิภูมานโมตามมาพระสุมาริวิภูนโมตามมาพระสุมาริวิภูนโมตามมาพระสุมาริวิภูมานโมตามมาพระสุมาริวิภูมานโม ตามมาพระสุมาริวิภูมานโมตามมาพระสุมาริวิภูมานโม เป็นคาถาตาทิพย์มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ขอให้ น่าเสียน เอาสุขเอาลาภมาให้ญาติโยมมัน ตั้งไว้บ่ ตั้งไว้ตั้งคน หรือตั้งไว้นี่ก็ได้ เออ โยมสีลงตามพระสีลงตามพระสุมาริวิภูโม ว่าท้าอ่อม ตามมาพระสุมาริวิภูมะมะนะโมตามมาพระสุมาริวิภูมะมะนะโมตามมาพระสุมาริวิภูมะมะนะโมตามมาพระสุมาริวิภูมะนะโมตามมาพระสุมาริวิภูมะมะนะโมตามมาพระสุมาริวิภูมะนะโมตามมาพระสุมาริวิภูมะนะโม ชัดเจนเลยบ่
ชัดเจนเลย
เออ
เห็นเลย อืม
เป็นตัวไหนเป็นตัวไหน
รอลุ้นนะครับ
ตัวไหนปู ตัวลุ้นเนี่ยปู
ห้าตัวหนึ่ง
รอลุ้นกับเลขทูบด้วยเนาะจะตรงกับเลขทูบไหม
ลุ้นกระทูบ
ทูบได้ห้ามาแล้วเลย
นะครับรอลุ้นกับเลขทูบ
ปูได้ห้ามาแล้ว
ทูบก็ห้ามาเหมือนกัน
ห้าใหญ่
น้ำมนต์ก็ห้า
ห้าไง
เล
ทั้งหมดได้ห้า
เลขน้ำมนต์ปู่นะครับ
เดี๋ยวเลขเลขนางสิเขียนให้เรียบบัด
น้ำมนต์
เลข
โอ้
เดี๋ยว
เลขน้ำมนต์
ไม่มันสิแตกเหรอ เดี๋ยวจะเห็น
เงินห้างทองปิงเด่น
เงิน
เงินห้างโอ้
เงินหลังทองปิง
โอ้ยนี่เราคิว
เงินลังท้องปิง
อันนี้เงินทางท้องปิงอยู่ใต้
มากเลยนี่ อันนี้ก็เจ็ดด้วยเนี่ยเดี๋ยว
เจ็ดป่ะ
เจ็ด
เออเจ็ด นี่เจ็ดเดี๋ยวที่เจ็ดเนี่ยมันยุ่นนี่นี่มัน
เจ็ดห้า
เจ็ด
ห้า
นี่หกนี่เจ็ดนี่ห้าโอ้
อันนั้นหกเนาะ
ห้า
ยไล่กันเลยบ่
หกก็ได้เก้าก็ได้
ห้าหกเจ็ดห้าเจ็ดหก
สาม คือสามน้ำเนี่ยนั่น
อันนั้นก็หาแล้วดินั่นน่ะโอ้ยตรงกันเนี่ยน่ะ
ห้าเจ็ดหก
ห้าเจ็ดหก
ไหนไปดูทูบกันดูเลขทูบ
ไป นี่ขาวขาว นี่เลขนางเอาเลขประจำวันนี่
ครับเลขทูบก็มาแล้วนะครับ
ประจำวันมีตัวนี้เด้อ
ตามนี้เลยนะครับเลขทูบ
ประจำวันตัวใดปู่
สาม ศูนย์ห้า
ห้าหกสี่นะครับเลขทูบ
เจ็ด สามสี่
อันนี้เลขประจำวัน
ประจำวันวันอังคาร
วันอังคารวัน
ให้หามาเจ็ดมา
ออกวันอังคารให้ออกวันอังคารดิ
อุ้ย
เออวันอังคารนี่
อ๋อ
นี่
เลขประจำวันอังคาร
แต่ว่าระวังดีๆสามห้า
ห้าหกสี่
สามห้าโอ
สามห้าด้วยระวังดีๆสามห้า
้สามห้าด้วย
สามหาสามศูนย์
ระวังดีสามห้า สามห้า
สามห้าด้วย
ศูนย์นี่ตายศูนย์นี่ดับ
ศูนย์ดับ
มันดับบ่
ศูนย์ดับนี่นี่ผู้เฮ็ดนี่ เลขดับเดียวของปู่สารคามก็คือดับศูนย์ศูนย์ไม่มีอย่างนี้ก็ดับแปลว่าดับศูนย์งวด
ครับตอนนี้ก็สรุปออกมาตามนี้เลยนะครับ สรุปเลขปู่สารคามนะครับที่มานั่ง ในป่าช้าในครั้งนี้นะครับ ก็เลขที่หลวงปู่ฝันนะครับ ปู่บอกว่า ตีได้ห้าหก ห้าเก้า แล้วก็หกสามหกสองนะครับอันนี้เป็นเลขฝันนะครับ ส่วนเลขที่นั่งในวันนี้นะครับที่ได้ก็คือ ห้าเจ็ดแล้วก็หกเจ็ดนะครับ ส่วนเลขน้ำมนต์ที่ปู่ทำวันนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะบังเอิญหรือยังไงนะครับตัวเลขมาตรงกันกับเลขนั่งนะครับแล้วก็ไปตรงกับเลข ฝันด้วยนะครับก็คือ ห้าหกห้าเจ็ดนะครับ ส่วนเลขทูบนะครับเลขทูบไอ้ไข่ที่มาจุด เสี่ยงทายที่นี่ในวันนี้นะครับ ได้ห้าหกสี่นะครับได้ห้าหกสี่ อ่าแล้วก็ ถ้าเป็นสามตัวนะครับปู่บอกว่าน่าจะเป็น หกเจ็ดห้านะครับตัวนี้น่าสนใจเหมือนกันนะครับซึ่งตัวเลขก็ไม่เยอะนะครับซึ่งมาสรุปแล้วก็เหลือตัวเลขแค่ ถ้าเป็นสองตัวก็มีห้าหก ห้าเจ็ดห้าเก้า แล้วก็หกสามหกสอง แล้วก็หกเจ็ดแค่นั้นเองนะครับ แค่หกชุดนะครับแค่หกชุด ก็คือห้าหกห้าเจ็ดห้าเก้าหกสามหกสองหกเจ็ดนะครับซึ่งปู่บอกว่ามั่นใจว่า ห้าหกจะมาข้างล่างนะครับห้าหกจะมาข้างล่างนะครับส่วนห้าเจ็ดจะมาข้างบนซึ่งเป็นตัวเลขที่ปู่บอกว่าชอบนะครับในงวดวันที่หนึ่ง ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ครับก็แคปหน้าจอไว้ดูเลยนะครับสำหรับ สรุปตัวเลขปู่สารคามนะครับได้ตามนี้เลยนะครับตามนี้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้ดูนะครับก็เป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมครับ งวดที่แล้ว ปู่ให้หกสี่นะครับ ก็เข้าข้างล่างนะครับงวดนี้ได้แล้วครับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมได้แล้วนะครับตามนี้เลยนะครับ ครับก็อยู่ในป่ายุงเยอะหน่อยนะครับก็ ร้อนเหมือนกันนะครับ <laughs> อยู่ในป่าเลยครับอบอ้าวร้อนนะครับตัวเลขก็ได้เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวเลขของปู่สารคามซึ่ง เรามาก่อน นะครับรีบมาเลยนะครับเพราะว่าเราจะเดินทางไปต่อที่จังหวัดอุดรนะครับเพื่อไปถ่ายทำ หาตัวเลขให้กับ เอฟ ซี แฟนช่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอยุติไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับกับตัวเลขที่ แอดมินได้นำเสนอให้กับวันนี้นะครับขอให้ทุกท่าน ถูกหวยโชคดีกันทุกคนนะครับ ก็ท่านที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับช่อง ทางช่องของเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง